ก็สวัสดีทุกคนนะครับ คือคลิปนี้เนี่ยที่ทำขึ้นนะครับผมก็เกิดเนื่องมาจากว่าหนึ่งคือช่วงนี้ไอเดนไม่มีอะไรให้อัดนะครับ และช่องผมก็ร้างมาค่อนข้างนานนะครับผม อีกทั้งนะครับผมสุ่ม skin ได้มา แล้วก็ไม่ได้เอามาเล่นด้วยนะครับผมก็เลยคิดว่าจะเอา skin ที่สุ่มมาเนี่ยเอาไปเล่นสักหน่อยนะครับผมและบวกกับว่า เออจะได้มีคลิปลงด้วยนะครับผม คือคลิปนี้ไม่ได้เน้นอะไรเลยครับ ก็คือเน้นเล่นอย่างเดียวนะครับผม คือถ้าเกิดว่าเป็นคลิปอื่นอ่ะก็จะแบบว่าเน้นทำภารกิจแล้วก็จบคลิปใช่ไหมฮะ แต่คลิปนี้ก็ ไหลยาวๆไป คือช่วงนี้รู้สึกว่ากระแสเกมแนวเอ่อ สี่ วี หนึ่ง เนี่ยจะกลับมาบูมอีกครั้งหนึ่งนะครับผมตั้งแต่ เอ่อ Home Sweet อุ้ย ฮันตัวอะไรฮันเป็นไอ้เหี้ยตัวใหม่ ตั้งแต่ Home Sweet Home Survive มันมานะครับผมกระแสเกมก็ ค่อนข้างจะฮิตระเบิดระเบ้อเลยทีเดียวนะครับผม คือช่วงนี้เนี่ยก็ยังเป็นกระแสอยู่นะครับผมนะเห็นพวกนัก cast เกม หลายๆคนเนี่ยก็เอาไปเล่นกันนะครับผม ผมยังไม่มีโอกาสได้เล่นสักทีนะครับ เพราะว่า <coughs> หนึ่งคือไม่มีตังค์สองคือ ผมยังไม่ได้สมัคร Steam เลย กับสามก็คือชิบหายละ กับสามก็คือ เรายังไม่มีคอมดีๆใช้ยังไงล่ะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าผมซื้อคอมใหม่เนี่ย เดี๋ยวผมกะว่าจะเริ่มอัดไอเดียบนคอมแล้วนะครับผม เพราะว่ามันจะได้ง่ายต่อการเอ่อ ทำนั่นทำนี่ด้วยนะครับผม โอ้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 กระตุกอะไรวะเนี่ยอ้า โอ้ย แล้วทำไมมึงต้องเล็งกู เปิดนี่ก่อนแล้วกันโอเคไปละ save ชีวิตไว้นะฮะ รู้ทั้งรู้ว่ายังไงก็ไม่ได้ใช้ ผมเอา perk อะไรมาวะเนี่ยน่าจะเป็น perk โอเคมันขึ้นมาแล้วชิบหายชิบหายแล้วชิบหายแล้วกู โอ้ไม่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 เอาไม่เอาไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวไม่เอา เราก็จะเรียกว่าถ่วงเวลาได้ไหมโอ้ยอย่างน้อยเราก็ถ่วงเวลาได้ตั้งสามเครื่อง ถือว่าโอเคแล้วล่ะ นะ โอ้ยเดี๋ยวกูโดนอะไรวะเนี่ย ฮะ เมื่อกี้กูโดนอะไรอะ What the ผมไม่รู้เหมือนกันนะฮะว่าตัวใหม่นี่มันมี skill อะไรบ้างแต่รู้แค่ว่า skill ล้อรถมันนี่โหดมากๆเลย phase ปะ อ๋อเลยลืมไปว่าเราใช้ลง ลงไม่มีประโยชน์แล้วตอนนี้ ไปแล้ว มันเป็นตัวที่โหดมากครับตัวนี้ เรียกได้ว่า Undead คือแบบ โอ้โห Undead คือหายไปเลยอะนะฮะ คือตอนผมเล่น Undead อะผมเคยพูดใช่ไหมว่า เออ Undead อะมันเป็นตัวที่โหดนะครับ เป็นตัวที่โหดมาก แต่พอตัวนี้มานี่ โอ้โห กูรับมือแทบไม่ไหวอะ ขนาดนายอีฟยังแบบ โอ้โห รับมือยากเลยนะฮะ แล้วบ้านไหนเขาจุดเครื่องกันแบบนี้วะเนี่ย อืม โอ้ ไอตัวนี้เนี่ย ถ้าเกิดเล่นเก่งๆ มันก็ถือว่าดีนะครับผม ดีในด้าน support เพื่อนนะฮะ แต่ว่า สำหรับผมคือมันเล่นยากอะนะครับผม ตั้งแต่ไปหาเพื่อนร่วมทีมแล้วนะฮะ ว้าว ตรงนี้เหลือแค่นิดเดียวเอง เดี๋ยวปั่นให้เสร็จเลยดีกว่า ว่าไปนั่นไปละ โอเค เดี๋ยวผมปั่นให้เครื่องมันพร้อมจุดก็แล้วกัน ยังไงก็ต้องปั่นให้พร้อมจุดอยู่แล้วล่ะ เพราะนี่มันเครื่องสุดท้ายแล้ว โอเค สวย อ่ะ เร็ว ให้ผู้ล่า ให้โดนตีหน่อย ใครก็ได้ โอเค เอา ปัดโท เดี๋ยวออกเลยแล้วกันเนาะ เพราะว่า ท้ายเกมแล้วไม่อยากอยู่นาน คือเราก็สแกนหน้าเขาใช่ไหม ทำไมเราไม่ ทำไมเราไม่ ไม่วางลงศพแล้วก็ช่างมันเถอะ ไปออก ก็เรายังต้องฝึกกันอีกนานนะฮะ